ไปดูกันต่อครับบ่าย 3 โมงวันนี้จับตาไปที่ศาลรัฐธรรมนูญครับเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะนัดชี้ขาดนะครับสถานภาพสสของ 5 แกนนำกปปส.หลังจากที่ศาลอาญามีคำพิพากษาจำคุกก่อนหน้านี้นะครับ เรื่องนี้ต้องตามดูครับคณะ ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญครับองค์คณะนั้นจะนัดแถลงด้วยวาจาแล้วก็ลงมติกรณีที่กกต.ส่งคำร้องขอให้พิจารณาวินิจฉัยกรณีนายชุมพลจุลไสยนะครับนายพุทธิพงศ์ปุณกันนายอิสระสมชัยนายถาวรเสนเนียมแล้วก็นายณัฐพลทีปสุวรรณนะครับที่ถูกศาลอาญามีคำพิพากษาลงโทษจำคุกเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ต้นปีที่ผ่านมานี่เองครับ แล้วก็มีการเพิกถอนสิทธิ์ในการเลือกตั้ง 3 นายครับได้แก่นายชุมพลนายอิสระและนายณัฐพล 5 ปีนับตั้งแต่วันที่มีคำพิพากษาจำคุกเนี่ยแหละครับ เรื่องนี้จะเป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดตามรัฐธรรมนูญลงไปด้วยหรือไม่ ก่อนหน้านี้ครับทั้ง 5 คนก็ร่วมกับนายสุเทพกับพวกรวมทั้งหมด 39 คนครับที่ถูกฟ้องฐานร่วมกันเป็นกบฏและข้อหาอื่นๆกรณีชุมนุมขับไล่นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับให้ออกจากตำแหน่ง รวมทั้งมีการไปขัดขวางการเลือกตั้งสสทั่วไปไปบุกยึดสถานที่ราชการทำการชัตดาวน์กรุงเทพด้วยการตั้งเวทีปราศัยทั่วกรุงเทพมหานคร 7 จุดนะครับนี่คือสิ่งที่นำมาสู่การลงคำพิพากษาของศาลอาญาที่มีคำพิพากษาจำคุกนะครับแต่ว่าเดี๋ยวบ่าย 3 โมงวันนี้จะไปดูที่ศาลรัฐธรรมนูญครับว่าสสสมาชิกภาพตรงนี้จะสิ้นสุดตามคำพิพากษาของศาลอาญาตามไปด้วยหรือไม่ครับ
ครับ